เนี่ยครับ นี่คือสภาพน้ำจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบเพิ่งเปลี่ยนน้ำหรืออะไรนะ ดูข้างในมันก็มีแบบฝุ่นตะกอนขี้หอยขี้ปลานะครับ แต่ว่าเนี่ยผมให้อาหารให้แถวๆนี้แหละ นะ น้ำใสสภาพนี้ปลาอยู่ได้ทั้งข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการให้เต้าหู้ไข่นะครับ ให้เต้าหู้ไข่โดยที่น้ำไม่เป็นฝ้า นะ วิธีนี้ได้มาจาก อาจารย์เต้นะครับ อาจารย์เต้ Korat Betta Fish เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกคือนี่ครับ กระชอนตาห่าง มันห่างมากนะครับ ห่างมากๆ แล้วไงต่อ เราก็เต้าหู้ไข่ใส่ไปเลยครับ นี่นะ ใส่ไปเลยนะ อย่างนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ จับบิดเลยครับ บิดอย่างนี้ แล้วก็เอามือลูดนะ มือลูดลง แบบนี้ นี่ คุณก็จะได้เต้าหู้ไข่ที่ ละเอียดนะครับ แล้วอันนี้ก็เสียดายมันนะ ล้างก่อน
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระชอนตาถี่ ก็ล้างน้ำเปล่า เนี่ยมันละเอียดอยู่แล้ว มันเป็นเส้นๆมันละเอียดอยู่แล้ว น้ำเบาหน่อยเสียงดัง นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูน้ำในเนี้ยครับ ว่ามัน มันจะเป็นขาวๆเต้าหู้นะครับ เนี่ยเอาช้อนมาช่วยก็ได้ครับ
อันนี้ที่เราล้างเพราะอะไร
เอาคาวที่จะทำให้น้ำมันเสียครับ เอาคาวของไข่ออก ล้างๆไปครับ เปลืองน้ำล้างดีกว่าน้ำเสียยกบ่อนะครับ แล้วตอนเปลี่ยนน้ำปลามันจะยากกว่าตอนนี้นะ อ่ะโอเค พอละ อ่ะ มาดู เต้าหู้ไข่ก็คือมันก็ ก็คือเต้าหู้ไข่อะไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่ว่าน้ำ เห็นไหมน้ำมันก็เป็นฟองๆนะครับ แล้วน้ำมันก็ไม่ใสนะครับ ไม่ใสแบบ แบบน้ำประปาทั่วไปนะครับ แล้วไอ้น้ำตรงนี้แหละที่มันจะทำให้ น้ำในบ่อลูกปลาเสียนะครับ ก็คือใช้เต้าหู้เนี่ย ผมก็จะตักไปผสมกับไรแดง มา
ลายแดงวันนี้ก็บูมนะ ดู ดูสีมัน อันนี้ลายแดงเลี้ยง นะครับ ก็กำลังจะให้อาหารลูกปลา ช้อนอยู่ไหนวะ นี่ครับ ช้อนนะ ก็ตักจากนี่ ใส่นี่ไปเลยครับ
ก็คือเต้าหู้ไข่อ่ะมันช่วยให้ปลาโตเร็ว มันเป็นอาหารเสริมที่แบบดีมากเลยถ้าให้คู่กับไข่แดง
อ่า ก็ลายแดงเป็นโปรตีน เต้าหู้ไข่ก็จะมีทั้ง ไขมันนะครับ ปลากินเต้าหู้ไข่มันก็จะตัวตันๆอ้วนๆหน่อย ไว้อัพไซส์ปลา นี่นะครับ ก่อนให้ก็เขย่าอีกที ไม่เขย่าแรงนะ เดี๋ยวไรแดงตกใจ อ่ะ ผมก็เขย่าเขาเนี่ย แล้วก็ค่อยให้ อันนี้ไม่ค่อยละเอียดนะ จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำให้ละเอียดกว่านี้ได้นะครับ แต่ประมาณนี้ก็โอเค ลูกปลาก็กินได้นะครับ ไป ไปให้อาหารปลากัน อ่า อันนี้คือลุงเล่นกับปลา ถ่ายหน้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เขียนคิ้วนะครับ อันนี้คือปลาหิวครับ วันนี้วันหยุดตื่นสาย เอ
นั่นนะมันจะแดกกูละ
อ อ่ะ นี่ เต้าหู้ไข่ก็จะผสมกับ
อมเข้าไปแล้ว เงียบ
ไรแดงไปเลยนะครับ มันก็จะเลือกกิน
แล้วก็จะค่อยๆตอด
นะครับ อันนี้ผมจะให้เต้าหู้ไข่ประมาณวันเว้นวันนะครับ วันเว้นวัน เพราะว่าให้ไปปุ๊บ มันก็จะตัวอ้วนบวมถึงเย็นเลย มันก็จะค่อยๆตอด เนี่ยครับ ค่อยๆตอดนะครับ ให้เหลือเผื่อไว้นิดนึงนะครับ ยังไงมันก็แย่งกันกิน แล้วก็บ่อนี้มีหอยนะครับ ใครเห็นหอยไหมข้างล่าง มุมล่างขวานะครับ อ่า หอยมันก็กินเต้าหู้ไข่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดปลากินไม่หมดก็เสร็จหอยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค
มันยอดมาก
อ่ะ แถม แล้วบ่อต่อมา โห บ่อนี้ มารอแล้ว มารอแล้ว <laughs> มารอเลย
นั้นนั้นนั้น
รอแล้ว รอแล้ว อ่ะ ไป กินไม่กิน
กินจะเหลือดูดิคำเบลอเลยนะนะคาบไปไหนแล้วนั่น
นี่ ไม่เหลือ คาบด้วยเหรอห่วงด้วยเหรอ
คาบไปแล้วนะอืมหวงไปแล้ว
นี่ครับลายแดงก็เยอะนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนลายแดงน้อยหน่อยก็ให้เต้าหู้เยอะหน่อยครับ โอเค เนี่ยครับ นี่คือสภาพน้ำจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบเพิ่งเปลี่ยนน้ำหรืออะไรนะ ดูข้างในมันก็มีแบบฝุ่นตะกอนขี้หอยขี้ปลานะครับ แต่ว่าเนี่ยผมให้อาหารให้แถวๆนี้แหละ นะ น้ำใสสภาพนี้ปลาอยู่ได้ทั้งข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่คือน้ำประมาณ เดือนหนึ่ง
อืม
นะครับ ตามตามขนาดปลาเลยครับ เดือน เดือนเศษๆนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยเติมอย่างเดียว แล้วก็ให้อาหารแบบนี้ครับ น้ำไม่เสียนะครับ ขอบคุณอาจารย์เต้นะครับ โคราชเบต้าฟิช
ว้าว หิวหิว อันไหนเต้าหู้ไข่ไหนปลาวะเนี่ย
สำหรับเต้าหู้ไข่ผสมลายแดงนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปลองใช้ดูได้นะ ผมให้ปลาเนี่ย ลูกปลานะครับ วันเว้นวันนะครับ เริ่มให้ตั้งแต่ประมาณ สาม สัปดาห์บ้าง หนึ่ง เดือนบ้างนะครับ ก็ปลาก็จะโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การล้างเต้าหู้ไข่ให้สะอาดนะครับ ก็จะช่วยให้น้ำมันไม่เสียนะครับ แล้วก็การบดให้มันละเอียดนะครับทำให้ปลามันกินง่ายขึ้น เวลาที่พวกเศษเต้าหู้นะครับ มันลงไปอยู่ก้นบ่อนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวปลาหิวนะครับ มันก็จะไปตอดตอดกินเอง เนาะ แต่ก็ควรระวังนะครับ อย่างแรกล้างให้สะอาด อย่างที่สอง อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ การที่เราให้มันผสมกันแบบนี้นะครับ ก็คือปลามันก็จะหัดกินนะครับ กินไรแดงเสร็จ กินไรแดงหมด มันก็จะมากินเต้าหู้ไข่นะครับ เพื่อนๆลองเอาไป ใช้อนุบาล ลูกปลากันได้นะครับ ได้ผลยังไงช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ วิธีนี้ ย้ำอีกครั้งครับ ขอบคุณพี่เต้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรูปโปรไฟล์พี่เต้ Korat Betta Fish เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Korat Betta Farm กันด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้มีคอนเทนต์มา ทำให้เพื่อนๆดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย